ครับพี่น้อง หลังจาก ไปสมัครบัตรเครดิต สมัครแล้วบ่ผ่าน ก็เลยย่าง ย่างเซหน้าเซหลังมาพ้อไอ้ จุดบริการไอ้จุดตั้งโต๊ะ รับบริจาคเลือด อยู่กิ่งแก้วโฮมโปร ก็เลยบริจาคซะ เลือดก็แฮ่งน้อย หลังจากบริจาคแล้วกลับมาฮอดห้องก็ คนบริจาคเลือดมันต้องบำรุงกำลังเนาะ ก็เลยกลับมาฮอดห้องก็ตามสูตรครับ บำรุงกำลัง กินข้าว กินข้าวเหนียวกับน้ำปลาแดก ปลาแดกก็ปลาแดกขอพี่น้อง <laughs> ปลาแดกขอข้างห้อง มันก็บ่มีแต่ปลาแดกดอกหว่า มันก็มีหมูอยู่หน่อยหนึ่ง <coughs> มีอยู่หมูหน่อยหนึ่ง แล้วก็อิหยังแหน่ล่ะนี่ จากบริจาคเลือดมานี่เพิ่นให้พร้อม มีนม มีนมกับผ้ายันต์ ผมก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือให้ผ้ายันต์นำ แจกทุกคนครับ นมกับผ้ายันต์ แล้วก็ขนม อ่า เค้กก้อนน้อยน้อยน่ะ สามเหลี่ยมก้อนหนึ่ง สมเด็จธงชัย อืม น่าสิเป็นแบบ สภากาชาดเพิ่นอันนี้เด้อนี่เพิ่น สภากาชาด เพิ่นเฮ็ดแจกคนที่บริจาคเลือดบ่ ก็โอเคครับ บ่มีเงินมีทองสิบริจาคหลายก็เอาเลือดเอาเนื้อนี่ล่ะบริจาค เผื่อมันมีบุญ ส่ำนี้ล่ะครับผม สาธุนำกันเด้อครับเด้อ ใหญ่ญ้อนน้ำปลาแดกนี่ล่ะ ใหญ่ญ้อนปลาแดกนี่ล่ะผมก็ได้